เดี๋ยวก็ร้องไห้
โอเค ไม่เดือดร้อนไอ้เหี้ย
กูเปิดกูเปิดเชื่อมไป
ใจเย็นเพื่อน
กล
างมีตัวแตก
ฮะ
<laughs>
เฮ้ยมันเสียงมึงดอก
เจ็บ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 
มีตัว
เจ็บเจ็บแล้ว
เอ้าแตกได้ไงวะคือจังไหน
เจ็บแล้วไอ้สัตว์ตายแล้ว
เอาหน่อยเดี๋ยวหน่อย
พี่เลี้ยงเข้าไป
เข้าเอดิเข้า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 เอเข้าเข้าบีเข้าบีเข้าบี
มีตัวโอ้ยขวาก็มีขวาก็มี
หลังตายหลังตาย
เชื่อมตัวเชื่อมตัว
เชื่อมเชื่อมเอาได้เจ็บแล้ว
เดี๋ยวไปดีมาแป๊บนึง
เออสวยดี เข้าเอเอ้ยเข้าบี ดีม ดีมสองเชื่อมไว้ เชื่อม
จำไว้เหมือนเปิดอย่างนี้มึงก็บอกเพื่อนผมวางเปิดเชื่อมนะ
โอเค ผมไปดูตรงซอยนะพี่
ดูทำเหี้ยอะไรกูอยู่ตรงนี้มึงไปดูหน้า โอ้ยเฮ้ย
มึงดูหน้าบีดีกว่าไอ้บอม
มาด้านหน้ามาด้านหน้าเอ้ยดิมขวา
เฮ้ยแม่งวะ
เอ้ยไม่ใช่กูพูดผิดไอ้เหี้ยมันต้องด้านซ้าย
ตาเปลี่ยนไม่ทันนั่น
กูได้ยินเสียงไอ้สัตว์
ต้องบอกว่าล็อกแคทล็อกแคทไอ้สัตว์ล็อกแคท
สองดอกแม่งรูดเลยสัตว์ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูแตกแล้ว
อ้าว
เป็นไงเล่าอุ้ยกูตาย
ตาไม่เจอนะ
แม่งไม่ตายฟรี
ไวล่างเหรอ
ตายไปเฮีย
ด้านนี้
เปิดจัดดิ
แล้วโอ้ยระเบิดเดี๋ยว
สวยค่ะ
ฟิงไอ้เหี้ยระยะมันก็ไม่มันก็รอดอยู่แล้วอ่ะไวล่างฟิง
เชื่อมเชื่อม
ไวล่างตัวไวล่างตัว
ไอ้เหี้ย
ไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่าง
โดนระเบิดโดนระเบิดไว้ล่าง
ไวล่างไวบน
ไปล่างไปล่าง เฮ้ยไม่เอาหน้าบีแล้ว
วางบีนะ
ไวล่างวิ่งออกมาแล้วไวล่างวิ่งออกมาแล้ว
เชื่อมแล้ว
บีบเราไว้เออ
สวย ไปล่างนะ
ตัวนี้ปิงนะเล่นยาก
อย่าให้
มันอยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
ต้นสองเชื่อมเลย
ตายวิ่งแล้ว
สวยเพื่อน
ดี
ยิงตัวก็ได้ไอ้เหี้ยนัดเดียวก็ตาย
Beautiful Beautiful ด้วยฮะ
โอ้ยเหี้ยตรงยาวกูยิงเม็ดเดียวแต่ปาระเบิดมาไอ้หน้าแคมกันลอกไอ้สัตว์ไอ้โหนกอูด
แอมก็ลอกเป็นไงวะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะเล็กอยู่แบบเพื่อน
เออมาดูไอชิปมังได้ชิปมังเป็นตัวเมีย
เปิดจากระเบิดจากในบี
เป็นนะ
เฮ้ยไว้บนโดนระเบิด
มันไม่เคยออกไว้ล่างเลย
ไอ้สัตว์ระเบิดติด ตายตายตาย
ไว้ล่างมีว่าบอม
ไม่รู้ว่าน่าจะมี
คือถ้าจะทำ
ป๊อปต้องบอกด้วยว่าวายบนตาย
ไปบนตาย
เออ
วิ่งบีแล้วบอกจะตัดเชื่อม
มันน่าจะ
วางไว้ล่างออกนะเพื่อน
ดูกว่า
เชื่อมแตก
สวย
ไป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 เข้าบีเลย
ในบีตัวหนึ่งในบีตัวหนึ่ง
โอ้ยวายบน
มงลุดมงลุดเชื่อมมงลุดตาย
ตาย
ในบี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 
ในบีในบี
หน้าเอหน้าเออยู่หน้าเอระวังโดดกล่องท่าน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนวางเลยเจม
โดดกล่องโดดกล่องเชื่อมเชื่อมเชื่อมออกมายิง
โอเคโอเคโอเคพี่ท่าน
พี่วางเองพี่วางเองพี่วางเอง
เฮ้ย หน้าบี
หน้าบีโอเค
เจมไปเอาหน้าบี
กำลังไปเอาหน้าบีหน้าบีหน้าบี
โอ้โหเช็ดเป็ดแม่งกด F มาโดนกระบาลเลยชิบหาย
เจมฟังพี่ดีๆฟังพี่จะชัดฟังให้ชัดแล้วค่อยทำ
เฮ้ยกลาง
ถ้าไม่แน่ใจทำทำย้ำได้เลย
ทีมบอมไอเจมไปกลาง
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางตาย
กลางตายแล้วกลางตายแล้ว
ยาวมีนะ
อัพเฟิร์มไปเลย
อยู่ในไวล่างตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งขอละไอเนี่ย
ไวล่าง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 ช่วยหน่อยโอ้โห
ไวล่างออกไวล่างออก
ไวล่างไวล่างไอ้เหี้ยยิงติดไม้ไอ้สัตว์ตาย
บีตาย
เชื่อมเชื่อมเชื่อมตัวหนึ่งเชื่อม
มันแหลก
ตาย
ไวล่างมีตัวไวล่างมีตัวนะ
ในบีเจ็บ
ในบีอ่ะ
ตาย
ไวล่างเลยเออ
ไวล่างตายบอม
ไปล่างตาย
แห่กลางเลยวัดกลางเลยเอากลางให้หมดเลย
จัดไปออกกลางหมดเลยนะออกกลางหมดเลยนะ
วิ่งเข้าเอเลยนะ
ระวังระวังห้องไว้ด้วยระวังห้องไว้ด้วย
ดูอยู่อยู่ห้องวายอยู่อยู่ในห้องวายตัวหนึ่ง
ตาย
สวยงาม
ระวังวิ่งออกนะ
วายบนมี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 
พี่ท่าน
ไวล่างตัวหนึ่ง
ตาย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
วายบนมีนะยิงอยู่
ตลอดเลย
ไวล่าง
โอ้ยวายบนเจ็บมากวายบนเจ็บมากวายบนเจ็บมากวายบนวายบนวายบน
ตกบันได
ไม่ทันนะ
โอ้ยโอ้ยเหลือหกไอ้เหี้ย
โทษว่ะวิ่งโดนระเบิดตัวเองไอ้เชี่ยวิ่งเข้าเอเร็วไปสัตว์
เอาไงอ่ะ
เหมือนเดิม
ค่อยท
ทำเถอะ
ทำไปเถอะ
ทำเถอะ
อยู่เชื่อมตัวนึง
โอ้ ยวายบนเจ็บ
เชื่อมเชื่อมโดนยิงนะเชื่อมโดนยิงนะตัวนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันว้าโอ้โหกว่าจะตายให้กูกลางตายแล้ว
กลางไม่เห็นเชื่อมตาย
ตาย
ในบี
ไปล่างไปบน
เชื่อมเลยแง่มุมระเบิดมันเชื่อมอ่ะ
ตาย
เชื่อมตาย
โอเคดี
ไปล่างไปล่างไปล่าง
ไปล่างเพื่อน
นี่ให้กูหน่อยตายอ่ะ
ไปล่างไปล่างตัวไปล่างตัวกลาง
อืมอยู่กลาง
อยู่ไหนอะพี่
กลางกลาง
คุ้มเลย เอาวะมันได้วินหนึ่ง game กันยังมีเสียวๆอยู่
สองวินเพื่อชนะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
หนีเบอร์เจอร์แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองวินการันตีว่าไม่แพ้
บินบ่อยได้ไปอยู่บนดาวที่มีเอเลี่ยนมากมายเลย ไอ้สัตว์
เราเอายศทีเอสผมออกเลยดิยศเสนาเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้เป็นเสนา ใครใส่ให้
แล้วไงใส่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหี้ย
นี่นี่ดูชื่อทีเอสกู เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเป็นเลบอมเนี่ย อยาก
แต่มันตอบกลับมาว่าไม่ใช่เพื่อนกู เออ ไปเดี๋ยวกู ซี เอ็ม ดี ให้
อืม
เดี๋ยวกู ซี เอ็ม ดี เองเดี๋ยวกูปาเบิด
จัดไป
เอ้ยดีมดีมเล่นเดี๋ยวเราดีมดีเอง
เอ๊ะ อะไร
เออ
คนจะจับ โปเกมอนไหน
ไม่ให้ไม่
คนจะจับโปเกมอนด้วยนะ
ไม่
เล่นไปเด็กต้นไอ้สัส
เออคนดูเองเยอะแยะ
ทีมโปเกมอนไปก่อนเลยพี่ต้นเล่นแหละดีแล้ว
เออเออ
ขอสองวินเท่านั้นโจทย์แค่สองวินง่ายๆคุมให้อยู่
ติต้นดูบี เราอยู่เองไม่ค่อยมีค่า
เพื่อนกูตัวบินเพกาซัส
ใครบินอ่ะ
ที่หนวด
หมีไง
ที่โหนดอีกแล้วเหรอหมีบินได้ไอสัตว์ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนชื่อเหอะหมีบินได้
เออหมีบินได้เนี่ย
ระเบิดเข้าเชื่อม
กลางกลางกลางโอ้โหกลาง
ระเบิด
เจ็บเลยพี่
กันลึกก็ดีอยู่แล้ว
กันรู้ดีแล้ว
ถอยแล้วบอมกูถอยแล้วบอม
โอ้ยบีเยอะอยู่นะบี
เยอะอยู่
ถ้าระวังวายออก
ดับเชื่อม
โอ้ยสามตัวสามตัวพี่สามตัว
บอมสองห้องแดงไว้ก็ได้
เบรกตัวเรื่องหน้าเอไม่หน้าบีพูดผิด
เรามุมมาเรามุมมา
หน้าบีหน้าบี
บี
หน้าบี
บีบีบี
บอมหน้าบี
หน้าบี
บอมยกเลยบอม
โอ้ยโอ้ยบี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 
อัฟเฟอร์ไม่ได้
ไปหนึ่ง
ดูหน้าบีไว้
ไอ้เหี้ยเจ็บมากในบีเจ็บมากตอน
ช่วยเพื่อนดิบอมปัดช่วยเพื่อน
ในบีมีในบีมี
ตาย หน้าบีใช่ไหมดี
สวย
อีกวินเดียว
เมาส์แม่งสายติด
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าแม่ง ไม่อ้างไม่อ้างไม่อ้างเงียบๆมี
รู้ป่ะท่านเมื่อกี้ แม่งตึมอ่ะจริงเมื่อกี้จะรูดอยู่แล้วแม่งรูดไม่ได้ติด
อืม
ระเบิดเข้าเชื่อม
กระสุนหมด
ขึ้นไปอะไร
หนีแบบต้น
หน้าบีโดนระเบิดหน้าบีโดนระเบิด
โดนระเบิดน่าจะสามตัวเหมือนเดิม
โอ้ย
เยอะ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 
สามสี่ตัวใช่
ตาย
โอ้ยเหี้ยบีเยอะ
ตัวเหลืออีกสองตัว
ตาย
มีมีอีกมีอีกมีอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
เอาดิบอมมาบีบอม
สาม
เออเออ
รถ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 
รถรถรถตัวท้ายรถตัวท้ายรถตัวท้าย
หน้ากากหลุดหน้ากากหลุดแล้วหน้ากากหลุดแล้วตายสวยชนะแล้ว
พี่ผมขอดันนะชนะแล้ว
เอาดิเล่นแผนดันเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เอาให้ขาดไปเลย
โอเคได้
โอเคโอเค
งั้นไม่เล่นชาร์จเล่นปกติแล้วเหมือนเดิม
ต้นไม้มันลงเข้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาไปก่อนไม่ก้มตัวอยู่
ห้องวายล่างระวัง ท่านเก็บมุมเลย
น่าจะเล่น A น่าจะเล่น A B เงียบกิบเลย
เก็บมุมเลยระวังวายล่าง
ไปบน
มีตัวเดียวนะเห็นตัวเดียว
โอ้ระเบิด
ไปดูไปบน
ยกบีหน่อย
ดูหน้าเอให้หน่อยดูหน้า
บีมีแค่ตัวเดียวบีมีแค่ตัวเดียว
ดูหน้าเอให้ผมหน่อย
มีโดนระเบิด
ดูอยู่ดูอยู่
ไวล่างเข้าไปแล้วไวล่างเข้าไปแล้วลิซ่า
ไอ้เหี้ยเชื่อมเชื่อมกลาง
เชื่อมแตก
อะไรเบิด
โอ้โหหลุดแล้ว
โอ้เชี่
ข้างบนข้างบนหลุดแล้ว
ช่วยหน่อย
เจ็บเออสวย
ช่วยหน่อยเพื่อน
ไปช่วยเอ
พี่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
กูวิ่งเข้าเอแล้วนะไอ้สัตว์
เข้ามาเลย อุ้ยอยู่ในห้องวาย
ตายแล้ว
ตายโอเค
ตอนนี้อยู่ไหนวะ
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ห้องห้องแดงห้องแดง
ห้องแดงห้องแดง
เกียร์กลมหาอะไรไอสัตว์
เมื่อกี้ท่านไม่เห็นแล้วมันแวบผ่านไป
มัน
ตัวเบลเลอร์เธอเลย
มันหันมันหันด้านขวาอยู่
เอาแบบกลางพี่
What the fuck
ยาวมาสองลิซ่าสองตัว
เฮ้ย
ไวบนโดดไวล่างไวบนโดดไวล่าง
ยาโดนระเบิดยาโดนระเบิดยาโดนระเบิด
โอ้เพื่อน
ไม่
พี่ท่านช่วยหน่อยพี่ท่าน
โดนระเบิด
มาเตรียมถอยมาเตรียม
สอง
เตรียมถอยมา
ตาย
เออ
สวยพี่
นี่อีกตัวเจ้าของระเบิดลูกที่ล่าสุด
วิ่งกลับไปแล้วจากทางยาววิ่งกลับไปจากทางยาววิ่งกลับไปทางยาว
อืม
เจ็บแล้วเพื่อน
เออ
เออ
เอาจบแล้วเหรอ
พี่โคตรขาดเลยอ่ะ
โคตรขาดอ่ะคือจะขาด
ก่อนเล่นเลยกูเอาแม่งเลยสัตว์
โอ้ฝั่งมันอ๋อไม่ใช่หลุดนี่หว่า
ระเบิดเชื่อมไว้
ยาว
ระเบิดเชื่อม
ยาวไปชิด
ยาวมาเยอะ
เอ้าเฮียระเบิด
ยาวโดดไปล่างโดดเอ้ยไม่ใช่ไปบนโดดไปล่าง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอ้า
ยาวเยอะยาวเยอะ
หลังรถหลังป้าย
ยาวเต็มเลย
ตายแล้ว
สวยหมด
โคตรขาดเดี๋ยวไวเกินพี่
นับนับเวลาถอยหลังเลย
เฮียกูจะหลับ
อาร์ โอ จี ยังวออยู่เพื่อน
ยังยังยัง
อาร์ โอ จี คืออะไร
ทีมเต็มเราทีมเต็มเราไม่ไหวค่ะ ให้เกียรติทีมเต็มด้วย
ให้บอม พี่
เออบอกไอ้หนวดไม่อยู่อ่ะเด็
เออ ไอ้หนวดไอ้โอ๋ไม่อยู่
ทำไมนะ
ไอ อาร์ โอ จี ไง
ชั่วโมงบินค่าสูงค่าเลยต้องบิน
ปล่อย
ไอ้เหี้ยนี่นี่หนวดหนวด กูเปลี่ยนชื่อให้มึง หนี ได้
บอมเปิดที่ดิ
เนี่ยมันเป็นลานไม่เอาหรอ
นี่เฮีย มีแต่หมีกินเต็มอันนี้หมีบินเต็ม
มาห้าสิบเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ต้องหาห้องดิ
แหมไอ้สัตว์
ขอสปอนเซอร์ไอซีหน่อย
โอ้ยจ้ะ
เจ็ดเจ็ด
สปอนเซอร์อะไรนะ ไอซีเหรอ
ใช่ เงียบกันหมดเลย
เขาคงไม่สปอนพวกที่มันบินได้ขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย
ผมสูงพี่
ทำไมวะทำไมไม่ใส่ราชันกันโหลกกันวะ
บอมบอมบอมมึงมาสร้างห้องเซิร์ฟสิบดิ
อุ้ยอย่างนี้นี่ต่างเลย
อ้าวว่ะมานี่มานี่
กูรอไอซีหมดนะกูจะเปิดกะโหลกนะ
โอ้ยเติมเต็ม
สร้างแล้วสร้างแล้วสร้างแล้วสร้างห้องห้าสิบห้องห้าสิบ
ไว้อย่างเดียวเลย
แต่สตอมอีกอ่ะ ได้เลย
เดิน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 
เต็ม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จบแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ